สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปของแนทนะครับ วันนี้เราเปิดคลิปที่ร้าน Save and Co ร้านคาเฟ่เล็กๆ ที่อำเภอแม่สอดแต่อบอวลด้วยกลิ่นกาแฟนะครับ เรามาดูกันว่าภายในร้านมีอะไรกันบ้างนะครับ ร้าน Save and Co นะครับ ตั้งอยู่แถวถนนตัดใหม่ อำเภอแม่สอด ภายในร้านตกแต่งด้วยโซนสีขาวนะครับ มีเครื่องดื่ม ชากาแฟ รวมไปถึงฮันนี่โทสต์ต่างๆนะครับ ท่านใดที่อยู่แม่สอดสามารถแวะมาร้าน Save and Co ได้นะครับ มีบรรยากาศของมุมถ่ายรูปต่างๆนะครับ วันนี้นะสั่งโทสต์มารับประทานนะครับ ก็ราดน้ำผึ้งแบบฉ่ำๆไปเลยครับ ท่านใดที่แวะเวียนมาที่อำเภอแม่สอดนะครับ ก็อย่าลืมมาที่ร้าน Save and Co นะครับ มาจิบกาแฟและหามุมถ่ายรูปสวยๆที่ Save and Co อำเภอแม่สอด จังหวัดตากครับ